สำหรับใครที่แบบอยู่ในไลฟ์ตอนนี้ดีไหมคะพี่จี๊บ
มา ได้เอ่อสองคนสองท่านแรกใครนะเดี๋ยวนะหาดูก่อน
เข้ามาคุยกันแต่ว่าจะแบบช่วยกัน spoil
ท
เดี๋ยวเราชวนิ
ง
คนเข้ามากันนะคะเซนไล่อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยอะแต่ว่ารู้ว่าพี่อ้อมของเรานี่รอ
เอ้ยสวัสดีครับ
นี่ไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปตามอีกคนดูก่อน
โอเค
เอ่อ
เดี๋ยวรอน้องสิงโตอีกคนนึงนี่คือน้องกระทิงของเรานะคะซึ่งคุณแม่นะอ้อมรออยู่แล้วนะคะ
ครับ
อยู่ใน
<laughs> แม่อ้อมสวัสดีจ้า
ทักทายทักทายแฟนๆหน่อยเร็ว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับนี่ไงสิงโตมาแล้ว
หมายางหมายาง
โอ
ครับ
้ มาอย่าง โอ้ หู
พี่กดถูกกดผิดเนี่ยเย
พี่เจมคน
สวัสดีครับ
ส้วัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาแล้วน้องกระทิงกับน้องสิงโตค่ะนี่เป็นศิลปิน
สวัสดี
ที่ การชวนน้องมาร้องเพลงเนี่ยมันน่าสนุกมากๆจริงๆเลยนะคะนี่เป็นแค่สองในยี่สิบคนเท่านั้นเองเนาะพี่จิ๊บ
ใช่ใช่ใช่
อืมอ่ะน้องน้องสิงโตทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีครับไม่ได้ไลฟ์นานมากๆแล้วไม่ได้ไม่เคยจอยไลฟ์บ่อยๆด้วย
โอ้ยขอบคุณมากอุตส่าห์อุตส่าห์มา มาเล่นกับพวกพี่
มา โดยเฉพาะเลยครับ
พี่จิ๊บเซนว่าวันนี้สักสามชั่วโมงไหมคะ
ฮะ
โอ้โห
ไลฟ์
<laughs>
สามชั่วโมงเลยเหรอเหมือนเปิดเหมือนเปิดคอนเสิร์ตเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราเราจะมีโอกาสเปิดคอนเสิร์ตใช่ไหมคะพี่จิ๊บพี่จิ๊บอยากจะ spoil พร้อมๆกับอีกสองคนไหมคะ
อืมเขา
ผมไม่เกี่ยวนะ
สร้างความกดดันเขาไม่กลัวเขาต้องทำอะไรกันบ้างอ่ะ
ทีมงานเนี่ยไลน์มาติ๊ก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 หยุดพี่หยุดหยุด
ผมไม่เกี่ยวนะ
เออแล้วก็จะมีโอกาสที่เราจะมาร้องเพลงร่วมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เหรออ่ะ มีโอกาสไหมอ่ะมีเนาะโอกาสที่จะร้องเพลงร่วมกัน
ก็ต้อง ก็ต้องแล้วแต่น้องๆน้องๆน้องๆว่าว่างมาสนุกกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอน เออเอ้ยนี่คือแบบต้องชมเลยอ่ะเพราะแต่คน
ถ้าว่าง เปิดคลิปโดยเฉพาะเลยครับ
โอ้โหย
ค่ะ พร้อมใช่ไหมว่างเนาะ
ครับ
น้องน้องน้องสิงโตน้องสิงโตพูดถึงคุณพ่อหน่อยค่ะพี่พี่จี๊บเป็นคนยังไงบ้างคะหลังจากที่เราร่วมงานร่วมโปรเจกต์นี้ชวนน้องมาร้องเพลงเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกที่ที่ได้ยินชื่อพี่จิ๊บก็จะเข้าใจว่าพี่จิ๊บเนี่ยเป็นคนแบบ ออกแนวผู้บริหารที่มีความแบบดุมีความเป็นผู้ใหญ่แบบ ต้องดุมากแน่ๆจะต้องแบบว่า บอกไม่ถูกเหมือนกันครับแต่พอเจอพี่จิ๊บตัวจริงๆตัวจริงๆแล้วรู้สึกว่าพี่จิ๊บเข้าใจเด็กวัยรุ่นมากๆเลย มีความเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นเนาะ
อืม
อืมเนี่ยคืออย่างตอนเนี้ยก็คือใส่สูทไปงั้นเลยนะคือจริงๆแล้วแบบ ไม่ได้ใส่ไม่ได้หยิบมาใส่นะแล้วสร้างความภูมิฐานอะ
เขาบังคับเขาบังคับฉันมาทั้งนั้น ด้วยความสัตย์จริงฉันเนี่ยเพิ่งถอดเสื้อนอนเมื่อกี้แล้วฉันก็ใส่นี่เข้าไป
เอาคะอ่ะโอเคอันนี้คือตอนแรกใช่ไหมน้องสิงโตแล้วตอนนี้ล่ะ นอกจากความวัยรุ่นของพี่จี๊บที่เราประทับใจแล้วมันมีอะไรอีกคะ
พี่จิ๊บน่ารักครับ
อืม
จริงๆจริงๆจริง
ตอนนี้คือกระทิงอ่ะเตรียมพูดยาวเลยนะกินน้ำนี่คือหมายถึงว่าแบบ คือยังแบบ
ไม่ผมผมเตรียมใจเพลงอยู่ผมก็รอรอ
เดี๋ยวเตรียมแบบ เต็มที่เลยนะ
ครับ
อ่ะโอเคมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้เรารักพี่จี๊บนอกเหนือจากความวัยรุ่นและน่ารักไหมคะให้กระทิงเป็นคนเติมแล้วกันว่าประทับใจในตัวพี่จี๊บยังไงบ้าง
สำหรับพี่จี๊บนะครับผมว่าเป็น
พูดดีๆพูดดี
<laughs>
โอ้โหได้ผมพูดดีอยู่แล้ว โอเคก็คือ ผมประทับใจพี่จี๊บตั้งแต่ แรกที่เจอนะครับก็เหมือนน้องสิงโตที่บอกว่าเออพี่จี๊บเขาดูแบบตอนแรกเราคิดว่าเขาจะคุยยากเพราะเราเราเป็นเด็กด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าคือจริงพี่จี๊บนี่วัยรุ่นมากแล้วก็การทำงานของพี่จี๊บคือเขาเรียกว่าเหมือน แบบเปิดเปิดให้เราเยอะครับคือ
อ๋อโอกาสเยอะมาก
คล้ายๆแบบแชร์ความความรู้สึกกันแชร์ประสบการณ์กันเงี้ยครับแล้วพี่จี๊บเป็นคนที่ผมว่าวัยรุ่นอ่ะยังวัยรุ่นอ่ะเด็กๆชอบอ่ะคือสำหรับผมผมโอ้โหอันนี้คือแบบว่าเป็นในฝันของใครหลายๆคนอ่ะอันนี้ผมบอกเลยสำหรับวงการเพลงอะไรอย่างนี้นะ
จริงเนาะแล้วแล้วเราก็โชคดีมากเนาะที่ได้เหมือนมาเป็นแบบลูกชายของพี่จี๊บกันลูกเยอะมากลูกดกมาก
ครับ
ๆ
บอกเลย
ใช่
เนี่ย เป็นข้อผิดพลาดในชีวิตอย่างหนึ่งของพี่เลยนะ พี่เนี่ยคิดว่าอุตส่าห์เข้าวงการบันเทิงมาคิดว่าจะมี
ค่ะ
น้องๆทุกคนมาเรียกพี่จิ๊บพี่จิ๊บไม่มีเลย
มีแต่พ่อ
ปัจจุบันเรียกอะไรครับเรียกเรียกพ่อเหรอ
เรียกเรียกเรียกพ่อทุกคนเลย
หรอเฮ้ยน่ารักเซนว่ามันไม่มีแบบนี้ที่ไหนเลยนะ แล้วทุกคนแบบอย่างเดียวกันหมดเลยอะแล้วนี่คืออะไรคือเรามาเหมือนนั่งอยู่บ้านในแต่ละแต่ละบ้านแล้วก็คุยกันเรื่องแบบครอบครัวไม่ได้เข้าถึงโปรเจกต์เขามาร้องเพลงงงว่า
ใช่
นี่นี่นี่เขาเขาห้ามบอกใช่ไหมว่าสองคนร้องเพลงอะไรถูกปะ
อะ
ยังครับยังบอกไม่ได้
เขาห้ามบอกอ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยงั้นงั้นใบ้หน่อยไม่ไม่แต่ว่า มันใบ้ได้มันไม่ต้องบอกแต่ว่ามันใบ้ได้ อยากใบ้ไหมสิงโตใบ้ก่อนใบ้นิดนึงเรา
อืม
อ่ะ
ไม่ต้องบอกชื่อเพลงเราอาจจะบอกเป็นแนวเพลงหรือว่าจะเป็นแบบ ยังไงดีอะ
อ่า
เออบอก ได้อะเพราะพี่ไม่รู้อะไรเลยอะแค่นิดนึง
เพลง เพลงที่สิงห์เลือกเป็นเพลง ที่มีความหมายมากๆครับผมความหมายดีมากๆด้วยนะครับแล้วเป็นเพลงที่สิงห์ชอบมากเพลงหนึ่งมีท่อนแรปด้วยอ่ะเอางี้
อุ้ย อุ้ยมีท่อนแรปด้วยเหรออุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนๆ Love Is เข้าไปเปิดกันใหญ่เลยเพลงไหนบ้างวะมีท่อนแรป
<laughs> แต่ยังไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรครับ
นี่นี่ไปรอฟังรับรองน่ารัก แล้วเพลงกระทิงอ่ะ
ครับของทิ้งนะครับก็บอกเลยว่าเพลงของผมนะครับเป็นเพลงน้องรักของผมเองครับผม
เฮ้ย
นี่รูป
เฮ้ย
โอ้โห
รูปรัก
เฮ้ย
ด้วย
เฮ้ย
อันนี้คือใบ้สุดแล้ว
เฮ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะแค่นี้ก็แบบ
เฮ้ยกระตุกเหรอพี่
ตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นกับ
ของใครกระตุก พี่เซนใช่ไหม
ใช่เป็นเหมือนกันไหมครับพี่จิ๊บ
ใช่ เซนคือค้าง
ใช่แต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 ่พี่เห็นคนอื่นนะ
หมุดเลย
ยกเว้นยกเว้นเซน
ใช่
<laughs>
หัวหน้าต้องดำเนินรายการแล้ว
มาได้
เอาเลยครับ
แล้วเป็นไงตอนตอนเข้าไปเข้าไป ทำงานร่วมกับพี่ๆเขาเป็นไงบ้างเอาทีละคนก็ได้
ครับ อ่า
เอาใครก่อนก็ได้ไหมว่ามา
ใครใครก่อนดี
อาที่ที่ก่อนก็ได้ครับ ครับก็ตอนที่ไปทำงานกับพี่ๆนะครับก็คือตอนที่ไปคุยเรื่องเพลงตอนไปซ้อมเพลงตอนไปอัดเพลงดูอะไรเงี้ยผมว่า สนุกคือ สำหรับคนที่ไม่เคยทำอ่ะมันตื่นเต้นพี่แต่ว่าพอไปเจอพี่ๆในทีมอะครับพี่ทุกคนเขาน่ารักมากแล้วเขาก็ช่วยสอนเราไปในตัวด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ใช่นักร้องกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เขาน่ารักทุกคนเลยนะครับใน LOVEiS ผมดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับค่ายนี้ครับนี่
นี่
มีอีกหลายอย่างที่พูดไม่ได้แต่ผมชอบที่นี่
<laughs>
<laughs> เอาครับน้องน้องโตครับ
ครับก็คือตอนแรกเนี่ยจริงๆออกตัวก่อนเลยว่าสิงห์เป็นเป็นหนึ่งในแฟนเพลงของค่าย Love Is มากๆหลายเพลงมากๆที่สิงห์ชอบเนี่ยอยู่ใน Love Is แล้วก็อ่า พอรู้ตัวว่าเฮ้ยเรามีโอกาสได้แบบ cover เพลงของ Love Is เนี่ย list ไปหลายเพลงมาก แล้วก็ไปแบบปรึกษาพี่ๆเขาว่าเออจะเอาเป็นเพลงไหนดีที่อ่าเสียงอย่างสิงห์เนี่ย สามารถร้องไหวแล้วก็ ด้วยความที่เราไม่ใช่นักร้องนะครับเราก็บอกพี่เขาตรงๆว่าเออเราไม่ได้ร้องเพลงเก่งขนาดนั้นตอนเลือกเพลงได้ปุ๊บแล้วก็เข้าไปอัดเนี่ยก็มีพี่ๆเขาแนะนำเหมือนที่เหมือนที่พี่กระทิงบอกเลย
ใช่สนุกนะน่ารักมากเราหายเกรงเลยใช่ไหม
ใช่ครับแม้กระทั่งช่องประสานนะเสียงประสานอะไรเงี้ยพี่เขาก็หาคีย์ให้
<laughs> ยากเนอะตอนประสานยากเนอะ
ยากครับ สำหรับคนที่ไม่ร้องอย่างผมเนี่ย
พูด ไม่เข้าใจด้วยผมไปทำผมก็ไม่เข้าใจ
พี่เขาพูดมาคู่สามคู่ห้าคู่แปดอะไรเงี้ย
ก็
ไม่เข้าใจครับพี่
แล้วตอนแล้วตอนนี้เข้าใจยังหรือยังไม่เข้าใจอยู่ดี
เข้าเข้าใจครับแต่ว่าเราเราก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจอยู่
เออโอเค แล้วแล้วโดนแล้วโดนคู่ไหนไปโดนคู่สามไปหรือโดนคู่ห้าไป
โอ้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับแล้วแต่แล้วแต่ท่อน
โอ้โห โอ้โหเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยเหรอ
ใช่ครับก็คือพี่เขาก็บอกว่าเขาก็อยากให้ลองหลายๆอ่าหลายๆคีย์ไว้ก่อน
โอ้โห เนี่ย
อาจจะได้แบบมีความแบบ advance ขึ้นแล้วก็มีความไพเราะมากขึ้น
อ่า แล้วก็ทิ้งไงโดนไปกี่
โอ้โหเยอะครับ
โดนไปกี่คู่
โอ้หลายคู่ครับหัวหน้าผมโดนไปประมาณสามคู่ครับแล้วก็มีเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงแอร์เอ้ยพี่เขากลับมาแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับครับผม
ยินดีต้อนรับ
ขอโทษ ขอโทษที่ขัดจังหวะค่ะ แล้วก็ย้ายมุมบ้านแล้วค่ะ สงสัยเน็ตไม่ดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่พี่พี่ไปติด พวกเราเตอร์พวกอะไรให้ที่บ้าน
ขอบคุณค่ะพี่จิ๊บ
โอ้โห
สำเร็จแล้ว โอเคนี่เป็นขัดจังหวะใคร
จริงๆคลิปหรือเปล่าครับ
น้องกระทิงใช่ไหม
อ๋อ
หรือว่าน้อง
ครับผม
โอเค เราพูดถึงไหน
กระทิงกระทิง
ค่ะ
ครับผมก็
พูดพูดถึงตอนทำเพลงกันอยู่
พูด นะครับผมก็โดนอ่านเพลงไปหลายคู่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่พี่ๆเขาก็จะอธิบายให้จนผมเข้าใจครับอย่างเสียงหลบอะไรเงี้ยนี่พี่จิ๊บเขาก็ไปดูผมมาด้วยนะเขาก็สอนผมด้วย <laughs> เขาก็ช่วยโอ้หลายคนนะครับกำลังใจเยอะเวลาไปอัดไปอะไรเงี้ย
เป็นกำลังใจใช่ไหมไม่ใช่กดดันใช่ไหมคะ เวลาที่พี่จี๊บไปดู
ไปยืนไปยืนไปยืนเงี้ย
เหรอ เหรอ และนี่คือเรียกว่ากำลังของกระทิง
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ไม่เขา
พูดเล่น
ดูว่าเออจะรอดหรือเปล่าผมแบบหัวหน้าครับอยู่ไหนครับผมคือผมเป็นคนประหม่าไงผมก็ต้องเรียกพวกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เรียกหัวหน้าเรียกน้องมาอะไรอย่างเงี้ยหัวหน้าก็มาช่วยดูแบบเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ออกมาพักบ้างนะครับ
อ่า อืม อ่าโอ
ดีครับ
แน่ใจว่าพักบ้าง พี่ว่าไม่ใช่แล้ว พี่ว่าอยู่กับพี่จี๊บนี่หลักๆ น่าจะเป็น
ก็เป็นวันนะครับ
สนุก เออ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง คือแบบตอนเนี้ยเรียกได้ว่าเราเป็นศิลปินแล้วเนาะเขินไหม
โอ้
คือการแสดงเนี่ยเราแบบถนัดอยู่แล้วล่ะเนาะเป็นลูกรักของพี่อ้อมด้วยแบบ
ครับ
ฝีมือต้องพูดถึงแต่ว่าถ้ามาพูดถึงความเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย เราตื่นเต้นแค่ไหนเรามีให้แบบน้องสิงโตช่วยติวบ้างไหมเออ
หรอผมติวใครได้หรอ
อืม จริงๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการสร้างภาพได้นะ จริง ๆ แล้วอ่ะสิงโตเราพูดอะไรก็ได้ เชื่ออยู่นะ
พูดไปเลยน้องไม่เป็นไร
กลัวเขาให้พิสูจน์แล้วผมจะทำไม่ได้
หรออ่ะงั้นงั้นถามถามกระทิงก่อนว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดเต็มสิบอะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะจริงๆยังเหลือเวลาอีกเยอะเนาะกว่าจะแบบปล่อยเพลงของเราหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่รู้นะพี่เดาแต่ว่ามันยังไม่ปล่อยมาเลย
ครับ ใน
อืม
ในการร้องเพลงเหรอให้ตัวเอง น่าจะประมาณหกตอนนี้น่าจะประมาณหกครับผมว่าต้องน่าจะอีกเยอะอยู่ครับ
อ่า
นี่
เห็นไหม
เอ๊ะ
กำลังดีเกินครึ่งอ่ะพี่จิ๊บให้เท่าไหร่ได้ฟังตอนฟังล่าสุดแล้วรู้สึกว่าให้ประมาณเท่าไหร่
ครับ
จริงๆเขาร้องได้นะไม่ใช่ว่าเขาเป็นเป็นเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงไม่ได้จริงๆเขาเป็นคนร้องเพลงได้เลยนะเพียงแต่ว่าเขา
อืม
อาจจะไม่ค่อยตอนแรกๆเลยเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้รู้ basic ไงว่าโอเคมันมีศัพท์อะไรมันมีคำอะไรยังไงอะไรเงี้ยพอมีพี่ๆสอนเข้าไปเนี่ย เขาเป็นคน get อะไรง่ายๆด้วยนะไม่ได้ไม่ไม่ได้ยากอ่าเท่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ต้องบอก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ใช้ได้
ไม่ได้
ครับ
เอ้ยยิ้มใหญ่เลยอ่ะฝันดีแล้วคืนนี้กระทิงฝันดี
<laughs>
เขินลอยลอย
แล้วนี่แหละแล้วนี่แหละหนุ่มน้อยล่ะ
หรอแล้ว
อ่ะ
เออ น้อยหนุ่มน้อยสิงโตเป็นยังไงบ้างตอนนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เหรอครับ ก็อ่า เหมือนพอเราได้มีโอกาสร้องเพลงบ่อยๆเข้าเนี่ย มันก็เริ่มจริงๆเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับ แต่ว่าจะชอบเป็นเพลงช้า เป็นเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยผมจะชอบครับ
อืม อ๋อแปลว่าเพลงที่เรากำลัง เอามาร้องเนี่ยก็เป็นเพลงช้าไหมหรือว่าเป็นมีจังหวะเต้นได้ไหมพอจะ
มีเดียมครับเต้นไม่ได้แต่ว่าเป็นเป็นเป็นอ่า
สปอย
โยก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 
มีเดียม
โยกโยกเหรอ
พอจะโยกตามไปได้ในท่อนแรปครับ
อ๋อ
อืมโยก
อืมโอเคเราใช้เวลากับโปรเจกต์นี้มานานแค่ไหนกันแล้วอ่ะมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนคะพี่จิ๊บ
โอ้ถ้าถ้าพี่เริ่มจริงอะมกราแต่ว่าน้องๆเนี่ยจะค่อยๆทยอยเข้ามา
โหนานอยู่
อืมแต่ว่าเต็มแล้วเนาะยี่สิบคนนี่คือพอแล้ว
อ่าอันนี้เราเราเซตเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไร อี พี แรกเสร็จแล้ว
อืม
เฮ้ย
พี่จิ๊บไลน์เด้งงานไลน์มา
<laughs>
อ๋อที่เขาส่งผมว่าห้ามพูดแต่ว่าหัวหน้าพูดได้อย่างเงี้ยเหรอ
ตายตายโหง
ผมไม่เกี่ยว
เหรอเฮ้ยทุกคนคือห้ามพลาดเลยนะห้ามพลาดแล้วก็ห้ามเน็ตหลุดเหมือนเป็นด้วยเพราะว่าไม่งั้นอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปอ่ะอ๋ออันนี้คือ อี พี แรกโอ
อื้ มอย่าอย่าขยี้เลยเส้นอย่าขยี้ ปล่อยผ่านมันไป
เพราะ เออเซนรู้สึกว่าวันนี้เซนทำหน้าที่ได้ไม่แย่หรอกคือถึงแม้ว่าเน็ตจะหลุดไปแต่ว่าเซนว่าเซนก็ได้คอนเทนต์อะพอสมควร เนาะ สิงโตสิงโตเราอยากจะหลุดอะไรบ้างไหมช่วยพี่จี๊บกอบกู้นิดนึงเผื่อว่าเราจะหลุดมาก
<laughs> โห
งานที่แบบพี่จี๊บแบบปล่อยมาแบบข้อมูลที่ปล่อยมาเบาไปเลยมีเรื่องไหนอยากจะแชร์ทุกคนไหมคะเรื่องที่แบบ บอกได้คิดว่าบอกได้แต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ยมีไหม
ก็มีคนมาจอยในเพลงผมครับที่เออ บอกแค่นี้ละกันหลุดได้แค่นี้สุดๆแล้ว
คือพี่จี๊บปะ
เฮ้ย
<laughs> ก็ไม่แน่นะครับผม
ไม่ใช่
อ๋อมาจอยมาจอยกับเราซึ่ง งั้นพี่ถามต่อนิดนึงเผื่อเราจะหลุด
<laughs> พี่ไอ้ที่ผมอีกแล้ว
เป็นเป็นเป็นคนเป็นคนโปรเจกต์นี้ปะ
อะไรนะครับผม
คนในโปรเจกต์นี้ปะ เลิกลากมากผู้หญิงผู้ชาย
<laughs>
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายดีกว่า
ผู้ชายครับผู้ชาย
ผู้ชายนี่ไงพี่จี๊บเป็นพี่จี๊บแน่ๆ
ต้องเป็นพี่
ไอ้บ้า
อ่าโอเคแต่ว่าก็อย่างที่พี่จี๊บบอกเนาะว่าเพลงที่น้องๆเอามาร้องเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในค่าย Love Is หรือไม่ก็เป็นเพลงที่อยู่ในค่ายแบบพี่ๆน้องๆอะไรอย่างงี้ซึ่ง
ใช
ก็อาจจะ
่
ได้ว่ามีเพลงของพี่จี๊บด้วยไหมคะซึ่งคนนั้นที่ร้องเพลงพี่จี๊บอาจจะกดดันมากๆเลยไหมคะ
<laughs>
เออเดี๋ยวให้ต้นร้องดีกว่า
อืมโอเคได้เลยนะคะอ่ะอยากอยากให้ทั้งสองคนแบบพูดถึงโปรเจกต์นี้นิดนึงว่าตอนนี้เราแบบรู้สึกพร้อมขนาดไหนแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอะไรมากที่สุดอ่ะเริ่มเริ่มจากกระทิงก่อนก็ได้ค่ะ
ครับก็สำหรับโปรเจกต์นี้ นะครับ ถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับแต่ว่า สนุก กับงานมากคือมัน ถ้าสมมุติผม ไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้กับพี่จิ๊บเนี่ยคงไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้ครับก็ ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับที่ ได้ประสบการณ์ดีๆจากโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับหวังว่าทุกคนจะชอบครับ
อืมแล้วคิดว่า
เย้
ซีซั่นสองไหมคะ
อะไรนะครับ
คิดว่าตัวเองจะได้ไปต่อในซีซั่นสองไหมคะ
ครับต้องถามพี่ๆเขาว่าอยากเอาผมไปร้องอีกไหม
โอ้ยลุ้นมากเลยอ่ะเนาะ
ครับ
เซนก็เซนก็ขยี้
อ่ะ ฝาก <laughs> แปลว่ามีแน่เลยอ่ะฝากผลงานนิดนึงค่ะกระทิงตอนนี้มีอะไรให้เราติดตามบ้างเอ่ย
ครับตอนนี้ก็มีละครทางช่องสามครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับเรื่องสาปซ่อนรักครับแล้วก็อ้ายค่อยฮักเจ้าครับ
อ่า
อื มโอ้โหงานเยอะด้วยอ่ะพี่จี๊บไปดึงตัวกระทิงมาร้องเพลงนี่
โหแล้ว เนี่ยอันเนี้ยคือความยากรู้ป่ะของแต่น้องๆแต่ละคนเนี่ยโอ้โหคิวแต่ละคนแบบโอ้โห
คิวแต่ละคนแน่นมาก
ใช่ใช่
ไม่รู้จะแน่น
แล้วเราเจอบ้างไหมอ่ะเราได้เจอกันบ้างไหมด้วยความที่แบบคิวมันแบบ มันมันยุ่งกันเนาะตอนเนี้ย
ถ้าน้องถ้าน้องแต่ละคนเลยจะไม่ได้เจอจะยังไม่ได้เจอกัน
ครับ อืม
อ่า
ถ้าน้องแต่ละคนนะอ่าแต่แต่ว่าในทีมงานหรือพี่หรืออะไรเงี้ยก็วนๆไปเจอบ้างอะไรเงี้ย
โอ้งั้นยิ่งน่าตื่นเต้นเลยอ่ะวันที่เราจะได้เจอกันอ่ะเนาะ วันที่เราจะมีงานใหญ่
เออ
เนาะ
อาจจะบาร์บีคิวบาร์บีคิวนั่งบาร์บีคิว
งั้นเซ็นไปด้วย โอเค น้องสิงโตล่ะคะอยากจะ
ครับผม
แสดงถึงความพร้อมของเรามากน้อยแค่ไหนตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆอยากบอกว่าก็อัดเสียงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ อยากบอกว่ามี เอ็ม วี ด้วย อันนี้บอกได้ได้บอกได้สิ
ได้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 
ได้ได้ ก็คือมี เอ็ม วี ด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับของ เอ็ม วี ของทุกๆคนเลยนะครับ ซึ่งอ่าเรายังไม่แน่ใจว่าจะปล่อยอ่าช่วงไหน เพราะว่าจะปล่อยทุกศุกร์ถูกไหมครับผม ก็จะมีการรันคิวต่อๆกันไป ก็อยากให้ติดตามของทุกๆคน
ใช่
มันมันขึ้นอยู่กับอะไรอะคะพี่จี๊บว่าใครจะได้สุขไหนอะ
จริงๆวางไว้หมดละ
โอโน โอนอยอ๋อเหรอคะ
ก็น้อย
จริงๆวางไว้หมดละ
ผมโดน
วางไว้หมดแล้ว
วางไว้หมดละมีมีครบมีคิวครบทุกคนละอะไรเงี้ย
อ่ะ
พี่จี๊บโพสต์อินสตาแกรมเลยดีกว่า
โอ้โห
ว่าใคร ไหน
ทีมงานมาเผาบ้านพี่ทันทีเลยที่โพส
จากตอนแรกไลน์มาหาตอนนี้โทรเลยนะ
หรือไม่มันก็มาตัดสัญญาณเน็ต
คือเมื่อกี้ ที่เน็ตหลุด จริงๆก็คือเป็นแผนของทีมงานนะแบบเลิกถามอะไรแบบนี้ได้แล้ว
เออเป็นไปได้
โอเคอ่ะก็พอจะ รู้อะไรเยอะขึ้นพอสมควรเนาะเดี๋ยวยังมีอีกสองคนที่เดี๋ยวได้เล่าให้ฟัง อืมอาจจะมีหลุดอะไรมากกว่านี้แต่ให้น้องสิงโตฝากผลงานก่อนแล้วกันค่ะมีอะไรบ้างตอนนี้
ครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงถ่ายทำซีรีส์ครับผมสองเรื่องก็คือ Baker Boys กับอ่า อ่าเสลักป้ายสีครับ
อ่า
อ่าโอ้แส
อ่า
ดงทั้งนั้นเลยแต่ว่ารู้ใช่ไหมคะว่าพี่จี๊บเนี่ยเขาก็ถนัดเรื่องการแสดงเหมือนกันอันนี้ทั้งสองคนได้งานนะ
เขาเล่นเรื่องเดียวกับผมครับหัวหน้า
เราได้ติวอะไรพี่จี๊บไหมหรือว่าแบบกลายเป็นแบบเราดูพี่จี๊บแล้วหวังว่าเฮ้ยอีกหน่อยเราโตขึ้นไปเราจะเล่นได้แบบพี่จี๊บอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมบอกว่าแบบ
นอกจากไม่ติวมันไม่ช่วยอะไรพี่เลยเสร็จ
ไม่ผมไม่กล้าดูหัวหน้าผมว่าเขินแบบเหมือนเวลา
มันนั่งอยู่ มันนั่งอยู่ข้างนั่งกินน้ำกาแฟนั่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ช่วยอะไรพี่เลย
แล้วผมเห็น
เออ
โอฮาครับก็เราเราไม่กล้าดูแกเราเขินไงเวลาเราไปดูเหมือนเราไปดูเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย เราเจอกันข้างนอก
หรอ
ละครมันเขินอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออพี่จี๊บนี่คือความรู้สึกของน้องกระทิงนะคะก็คือรู้สึกฮาก็คือพี่จี๊บเล่นละครตลกเหรอคะ
<laughs>
โอเคอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตลกหรือเปล่าแต่เรื่องแรกมาก็โดนยิงหัวเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เหมือนยอมแพ้
เดี๋ยวอาจจะไปโผล่ เออเนาะยังไงยังไงฝากกระทิงกับน้องสิงโตด้วยนะเผื่อว่าแบบเขากำลังตามหาแบบ
ครับ
นักแสดง แบบพี่จี๊บ ว่างใช่ไหมคะ
แบบพี่จิ๊บมาไงครับ
แลก
พ่อพ่อนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะแล้วถ้ามีโอกาสอยากจะชวนทั้งกระทิงแล้วก็สิงโตแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆรวมถึงพี่จี๊บด้วยเนาะแน่นอนที่สุดมาที่ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ด้วยนะคะจริงๆกระทิงเคยมาแล้วเนาะอืมแต่ว่าเผื่อมาฝากชวนน้องร้องมาร้องเพลงก็เนาะจะได้สนุกกันมากๆเลยการรวมตัวในครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมีอีกสองคนเข้าคิวมาคุยกับพี่จี๊บแล้วก็เซนด้วยนะคะขอบคุณนะขอบคุณนะคะกระทิงแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากน้องๆเอาไว้เจอกันไว้วันหลังมา
ก็สิงโตนะ คะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
นั่งกินกาแฟกัน
พี่จี๊บ
แฟนๆด้วย
ครับผม
เอ อยู่กันต่ออยู่กันต่อแต่ว่าเดี๋ยวเรา ชวนน้องคิมมอนนะคะแล้วก็น้องมาร์คสิวัตรมาไลฟ์กับเรา